ได้เวลาไปพักผ่อนกันแล้วนะคะผลเหนื่อยเมื่อวานแบบบินมา
เรานอนเลยแล้วกันนะฮะเรายืนหลับเลยแล้วกันนี่ไหมฮะ
ข้ามทวีปกันมาเลย ยืนหลับเลยนะ
อืม
ไม่ใช่นะคะต้องไปกันต่อแล้วนะคะไปเข้าพักโรงแรมกันดีกว่าค่ะวันนี้นะคะก็มี10อันดับโรงแรมได้ว่าโอ้โห
ครับผม
top เลยของโลก
ใช่คัดเลือกกันมาเลยทีเดียวจากทั่วทุกมุมโลกมาให้ดูกันนะว่าอยู่ที่ไหนกันบ้างอย่างไรแล้วก็มันจะหรูหรา สวยงามกันขนาดไหนนะครับไปดูกันเลยนะครับที่แรกเลยนะฮะ
ค่ะ นี่เลยสวยงามไหมคะอาจารย์
นี่คือ Four Seasons Resort นะครับอยู่ที่ฮาวายนะฮะซึ่ง ด้วย location ที่สวยสดงดงามของชายหาดฮาวายตรงนี้ทำให้เป็นโรงแรมที่ดีที่สุดในขณะที่เข้าพักเลยนะมีห้องพักทั้งสิ้น243ห้อง
ใช่แล้วค่ะซึ่งโรงแรมแห่งนี้นะคะก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทันสมัย
ครับ
ซึ่งผู้ที่ เข้าพักเองเขาก็ต้องมีการคาดหวังว่าจะได้รับจากโรงแรมในระดับนี้ด้วยเหมือนกันนะคะก็เป็นโรงแรมคุณภาพเยี่ยมในฮาวายค่ะ
แน่นอน
และนอกจากนั้นเองเขาก็จะแบบพึงพอใจในส่วนของทำเลที่ตั้งสะดวกสบายบรรยากาศก็เงียบสงบนี่
ใช่ครับก็ถือได้ว่าอยู่ในเครือ Four Seasons ซึ่งเป็นเครือโรงแรมระดับโลกมาเลยเหมือนกันนะฮะแน่นอน
เออจริงๆแล้วโรงแรมที่แบบมันมีหลายเครือแต่ว่าแต่ละที่มันก็ทำแตกต่างกันไปใช
ฮะ ครับ มีบรรยากาศแตกต่างกันออกไป่นะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมขึ้นอยู่กับบริบทสังคมวัฒนธรรมของพื้นที่เหล่านั้นนะฮะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นรีสอร์ทนะครับเป็นโรงแรมริมทะเลนะฮะ
ค่ะ อืม
ก็เรียกได้ว่ามีชื่อเสียงอยู่แล้วนะครับสำหรับประเทศฮาวายสำหรับเกาะฮาวายนะครับที่สหรัฐอเมริกานะครับ
อ่า ไปดูกันต่อนะคะ โอ้ยสวยมาก
เราไปกันที่นี่นะเลยนะฮะ South Africa นะครับนี่คือโรงแรม Cape Grace นะฮะอยู่ที่ Cape Town Central เลย
ๆใช่ค่ะก็ถือได้ว่าเป็นที่พักที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของโลกนะคะราคาจะถูกที่สุดเนี่ยในช่วง
ครับ
low season คือเดือนพฤษภาถึงเดือนกันยา
โอ้ งั้นเราไปกันตอนนี้ดีกว่านะฮะช่วงถูกๆนะ
มันแพงค่ะต้องพฤษภารอพฤษภาก่อน
อ๋อช่วง ต้องไปตอนนี้นะฮะช่วงถูกนะฮะ
ใช่ค่ะ เป็นที่รู้จักกันดีนะคะว่าเคปทาวน์เนี่ยมีเกสต์เฮาส์ราคาประหยัดให้เลือกมากมาย
ครับ
แต่ว่าก็มีโรงแรมหรูๆนะคะแล้วก็แบบเนี่ยมี ครบครันใช่แล้วค่ะให้บริการกันแบบว่า
Bed and Breakfast นะฮะ
แบบนี้เลยคืออันนี้นี่วิวสวยนะข้างหลังเป็นแบบเขาๆข้างหน้าเป็นน้ำอ่ะ
ก็ นะคือก็เรียกได้ว่าก็หลากหลายนะฮะก็ขึ้นอยู่กับตัวสตุ้งสตัง
อืม
ของพวกเรานะฮะก็ในถือได้ว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของโลกแล้วก็
ค่ะ
มีโรงแรมให้เลือกพักหลากหลายมากทีเดียวแต่ว่าถ้าจะแนะนำก็
ที่นี่เลย
นี่เลย Cape Grace นั่นเองนะครับนี่หน้าติดทะเลหลังติดภูเขาตามหลักฮวงจุ้ยเลย
ค่ะ อืม ถูกต้อง
พักแล้วต้องเป็นมงคลแน่นอน แต่อย่าลืมกินองุ่น12ลูกด้วยนะครับ
อันนั้นต้องไปวันสิ้นปี
<laughs>
ถ้าไม่ไปสิ้นปีไป low season ไม่ต้องกิน
ไม่ต้องกินนะฮะเก็บตังค์ไว้จ่ายค่าโรงแรมดีกว่านะฮะ
ไม่ต้องกินนะคะ ถูกต้องค่ะไปที่3นะคะ
นี่คือโอนีเรียมารินยานะครับ Edition Hotel นะครับอยู่ที่โปรตุเกสเลย
ใช่แล้วค่ะโรงแรมที่นักท่องเที่ยวต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่าไม่เป็นสองรองใคร
ไม่เป็นที่สองรองใครยกนิ้วให้กันเลยนะฮะ
ใช่ประกอบไปด้วย ภูมิทัศน์ที่สวยงามสระว่ายน้ำนะคะแล้วก็มีการประดับตกแต่งอย่างหรูหราตระการตาแต่ว่าจริงๆแล้วแบบทรงแบบเนี้ยเห็นในบ้านเรานะ
ภูมิทัศน์สวยงาม ครับ นะก็มีนะฮะเดี๋ยวนี้โรงแรมลักษณะที่เป็น
หรือเราเลียนแบบเขามาไงเราก็เลยเห็น
นะ แต่จริงๆรูปแบบเชิง minimalist แบบนี้ก็มีอยู่
ค่ะ ทั่วๆไป
หลายแห่งนะฮะอย่างที่ในบ้านเราก็มีอยู่หลายโรงแรมที่เป็นสไตล์นี้ออกแบบโดยสถาปนิกชื่อดังของเมืองไทยคุณดวงฤทธิ์บุญนาคนะฮะเป็นสไตล์นี้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ไปดูกันอีกหนึ่งที่ค่ะที่นี่อาจารย์ต้องหูยชอบมาก
ชอบเลยนะฮะชอบเลยนี่ดูภาพก็เห็นแล้วโอ้
ค่ะ
ทำไมไม่ให้ดูโรงแรมให้ดูแต่สนามกอล์ฟเลย
เพราะว่าเขาเด่นไงในเรื่องนี้
นี่คือ Ruding Park Hotel นะครับอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะครับ
ใช่ค่ะซึ่งที่นี่เขาก็มีความเป็นส่วนตัวนะคะประกอบไปด้วยสนามกอล์ฟ 18 หลุม
ครับ
มีสปาแล้วก็ผู้ที่มาพักเนี่ยก็ริมรสอาหารระดับภัตตาคารแล้วนอกจากนั้นก็ชอบไวน์มีจิบไวน์ชั้นเลิศด้วย
โอ้โห บรรยากาศดีๆอย่างนี้นะฮะ
เนาะน่าไปไหมคะบินไปเล่นกอล์ฟไหมคะ
สมควรที่จะไปเล่นสักหน่อยแต่จริงๆผมว่าแบบนี้นะที่เป็นกอล์ฟรีสอร์ทแบบนี้บ้านเราก็มีอยู่
อ๋องั้นไม่ต้องไปละ
เยอะแยะมากมายนะฮะทั้งในกรุงเทพในชานเมืองหรือแม้แต่เชียงใหม่เชียงรายนะครับ
แต่เราไม่แต่เรายังไม่ติดอันดับไง
ขอนแก่น ไม่เป็นไรนะเราก็ตังน้อยเราก็เอาของเราไปก่อนไงติดอันดับนี่อาจจะแพงไง
อาจารย์ต้องไป อ่ะก็ได้ก็ได้งั้นอยู่ที่นี่เอองั้นอยู่ที่นี่ก่อนก็ได้
นะเราก็ชวนท่านผู้ชมเที่ยวเมืองนอกด้วยแล้วก็อย่าลืมเมืองไทยด้วยนะฮะ
อ่าใช่แล้วค่ะอ่ะเมื่อกี้ที่นี่ค่ะสนามบินเขาติดอันดับนี่มาดูโรงแรมของเขากันบ้างนะคะ
ครับ นี่เลยนะฮะ Upper House นะครับอยู่ที่ฮ่องกงฮ่องกง
ใช่แล้วค่ะเป็นโรงแรมสำหรับติดต่อธุรกิจอันดับหนึ่งในฮ่องกงนะคะโรงแรมหรูอันดับหนึ่งในฮ่องกงโรงแรมสำหรับครอบครัวอันดับหนึ่งในฮ่องกง
นี่ โอ้โห
โรงแรมโรแมนติกอันดับ6ในฮ่องกงค่ะ
โอ้โหมันจะอะไรติดอะไรเยอะแยะขนาดนั้นนะฮะ
เนาะ ระดับราคา
ราคานี่ติดอันดับไหมฮะ
เท่าไหร่คะ
ประมาณ 17,000 ถึง 26,000 นะฮะเอ้ยไม่แพงมากนะฮะ
โอ้อืมก็เป็น5ดาวเนาะ The Upper House ค่ะ
ครับ นี่อีกเลยนะฮะยังอยู่ในเครือ Four Seasons อีกแล้วนะครับก็เป็นรีสอร์ทอยู่ที่เมอริเชียสเลยนะฮะ Four Seasons Resort Mauritius นี่น้องมีน
ก็เป็นโรงแรมหรูหรามีระดับนะคะประกอบไปด้วยแม่น้ำธรรมชาติ
ครับ
ที่สวยใสดังมรกตค่ะ
โอ้โห
สามารถดื่มด่ำกับบรรยากาศของสปาสนามกอล์ฟนะคะแล้วก็โรงแรมแห่งนี้เนี่ยได้รับความนิยมในการจัดงานแต่งงานแล้วก็ฮันนีมูนไปในตัวอีกด้วยเนาะ
ครับ บรรยากาศมันโหชวนโรแมนติกมาก
พอคนที่มาก็จะอิจฉาไง
นี่คือโรงแรมที่แพงนะฮะแต่ดูคันเขาตกแต่งอะไรนี่เขาก็ใช้พวกหลังคาใบมุ้งจงมุ้งจากอะไรเงี้ยแบบบ้านๆนะก็มึงก็เข้าใจเขานะคือเขาก็ต้องการสิ่งที่มันแตกต่างจากชีวิตประจำวันที่เขาเคยเจออยู่นะฮะ
ใบจากหรือเปล่า อืม
โรงแรมต่อไปนะครับเราไปกันที่อินโดนีเซียนะครับนั่นคือ The Samaya Bali นะฮะ
อืม บาหลีนี่เขาก็ติดอันดับพวกการท่องเที่ยวนี้เนาะคนก็ชอบไปกันนะคะซึ่งที่นี่ค่ะก็ตั้งห่างใจเมืองใจกลางเมืองเพียงแค่10 กิโลเมตรและห่างจากสนามบิน45กิโลเมตรค่ะ
ใช่ครับ โอ้ ไม่ไกลนะแป๊บเดียวนะฮะ
เป็นโรงแรมระดับ5ดาวนะคะแล้วก็ต้อนรับนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากเลยในทุกๆปีค่ะสภาพแวดล้อมก็สวยงามนะคะมีแบบว่า ศิลปะโยคะ พิพิธภัณฑ์ ยุคฟื้นฟูศิลปะอันโตนิโอบลันโคนะคะ
อืม อืม ครับ
แล้วก็มีอีกหลาย ๆ อย่างเลย คือแบบที่นี่เขาบอกว่าไปแล้วแบบมีเสน่ห์ดึงดูดมาก
อื
ค่ะ
ม แหมไปนอนสักคืนนึงเนี่ยคงมีความสุขนะ
เนาะ
รับไอทะเลนะบาหลีนะบาหลี
นอนตรงนี้ก็ได้เนี่ยหนูไม่ต้องนอนในห้อง
นอนเลยนะนอนเลยนะแล้วก็ดูรูปนี้ไปนะก็คิดว่านอนอยู่ริมทะเลบาหลีแล้วนะฮะ
นี่ก็แบบน่านอน โอ้โห
เราไปกันที่มาลดีฟกันดีกว่านะครับบารอสมาลดีฟโอ้โหนี่ก็
สวยเนาะอยากจะไปอยู่หลังนั้นน่ะ
อยู่กลางทะเลขนาดนั้นเลยนะฮะ
โอ้
ได้อารมณ์ได้บรรยากาศโรแมนติกจริงๆเลยนะครับ
สวยค่ะ ที่นี่เขามีห้องพัก 75 ห้องด้วยกันนะคะ แล้วก็มาที่โรงแรมนี้เนี่ยก็จะได้สัมผัสกับสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เขาบอกว่าเข้าไปแล้วประทับใจอย่างแน่นอนเลย
อืม
โรงแรมระดับ 5 ดาวค่ะ รองรับทั้งนักธุรกิจนักท่องเที่ยว เขาบอกว่ามีทุกอย่างที่คุณคาดหวัง
ใช่
มาเถอะ
มาเถอะชวนให้มาเลยนะฮะ
มาพักกับเรา ถูกต้องค่ะ
และเราก็ไปกันที่ Four Seasons อีกแล้ว
อีกแล้ว
โอ้โหเครือนี้นี่เขาดีจริงๆนะโอ้นี่คือ
เจ๋งจริงๆ
Four Seasons อยู่ที่อิสตันบูลนะครับอยู่ที่ตุรกีนะครับ
ที่นี่ก็รวบรวมความสะดวกสบายนะคะ ให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเยือนความประทับใจ สิ่งอำนวยความสะดวกค่ะ ก็จะถูกเสิร์ฟพร้อมให้ท่านเมื่อมาถึงที่
ใช่ครับ
Four Seasons Istanbul แห่งนี้คือเขาสร้างแบบไปตามแบบแต่ละที่เลยเนาะ
แล้ว ใช่ก็อยู่ตามเมืองสำคัญสำคัญของโลกแล้วก็ที่สำคัญโหถ้าใครชื่นชอบศิลปะสถาปัตยกรรมนี้น่าจะต้องชอบนะกับโรงแรมที่มีกลิ่นอายของบรรยากาศอาคารเก่าๆแบบนี้นะครับ
ใช่ ค่ะ อืม ใช่แล้วค่ะ
สุดท้ายกันนะครับในวันนี้นะครับนี่คือ Area Hotel นะฮะอยู่ที่กรุงปาร์ค ที่สาธารณรัฐเช็กนั่นเองนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ ที่นี่นะคะสะพานชาลส์ค่ะ ก็เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาชมความงามของกรุงปรากนะคะ
อืม
โรงแรมแห่งนี้ก็ประกอบไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ที่มาพักอาศัย โดยจะมีคอมพิวเตอร์ PC ไว้คอยให้บริการ
ครับ
เมื่อคุณพักห้องชั้นบนสุดของโรงแรมแต่ถ้าไม่บนสุดไม่มีนะคะ
โอ้ โอ้ไม่เป็นไรเอา iPad ไปก็ได้นะฮะ
ไม่มีค่ะ ต้องแบบซื้อเราเตอร์เสียบด้วยนะคะ เพราะเรามีเสียบให้เฉ
โอ้ยุ่งจัง
พาะคอม
ยุ่งจัง
โน้ตบุ๊กเท่านั้น
ยุ่งจัง โอ้ยุ่งยังไม่ไปละไม่ไปละ
เป็นยังไงกันบ้างคะ plan ไหมว่าจะไปเที่ยวที่ไหนชอบแต่ว่าชอบ Four Seasons อันสุดท้าย
รักปรักปรักผมอยากไปปรัก
หรอโอเค
อยากไปปรัก
โอเคเลยค่ะ
อืม
ถ่ายรูปกลับมาฝากกันด้วย
ได้
โอเคค่ะ ให้คุณผู้ชมคิดก่อนแล้วกันเนาะจะไปเที่ยวไหนดี ช่วงนี้ไปพักสักครู่ค่ะ